จอดหล่อๆรอทีมจัดส่งแล้วนะคะ ตัวนี้ยันม่าเจ็ดสิบสองแรงค่ะ อี เอฟ เจ็ดสองห้า ที นะคะ อุปกรณ์ใบมีดดันดินหน้าแล้วก็ผานบุกเบิกจาก แอล ซี เอส ใหม่ค่ะ ตัวนี้คุณลูกค้าโอนจองออนไลน์ไว้นะคะ จากคุณลูกค้าเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ ติดจองเรียบร้อยแล้วก็รอจะส่งกันนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์เป็นใบมีดใหม่แล้วก็ผานบุกเบิกใหม่นะคะ ปลายทางที่เขาค้อเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ ตัวนี้ไม่ได้โพสต์ลงขายเลยนะคะ คุณลูกค้าเห็นตั้งแต่ตอนที่ก่อนหนูจะล้างเนาะ แล้วก็ตอนถอดล้างนะคะ ตอนนี้ติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมใช้พร้อมลุยงานกันแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ มีกาดหน้าให้ด้วยนะคะ ติดตั้งไฟสปอตไลท์ท้ายให้สองดวงเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้ รถสภาพสวยๆค่ะ ท่านใดที่มองหากันอยู่นะคะ เจ็ดสิบสอง แรงเนี่ย หน้าร้านเรามีสินค้าเข้าเรื่อยๆนะคะ คันนี้ขอบพระคุณความไว้วางใจจากคุณลูกค้าเมืองเพชรบูรณ์มากๆค่ะ วันพรุ่งนี้รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ